แสงอรุณรุ่งสาดส่องผ่านม่านพริ้วไหวอย่างนุ่มนวล ละอองน้ำบนใบไม้สะท้อนแสงระยิบระยับ แก้วกาแฟอุ่นๆ ที่มีไอน้ำลอยอบอวลขึ้นมาอย่างช้าๆ หนังสือที่เปิดค้างไว้ข้างหน้าต่าง ภาพการเริ่มต้นวันอย่างสงบและเต็มเปี่ยมด้วยความหวัง อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เคยไหมคะ ที่บางเช้าเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่หนักอึ้ง หรือความกังวลบางอย่างที่มองไม่เห็น ราวกับมีเมฆหมอกจางๆบดบังแสงตะวันในใจของเรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสลายเมฆหมอกเหล่านั้น เปลี่ยนเช้าที่เคยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของวัน ให้กลายเป็นห้วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะได้เชื่อมโยงกับความสุขและความสงบที่แท้จริงจากภายใน คุณเชื่อไหมคะ ว่าการขอบคุณเพียงคำเดียวที่เปล่งออกมาจากหัวใจ สามารถเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกพลังงานที่งดงามที่สุดในตัวของเราได้ การขอบคุณไม่ใช่แค่การกล่าวขอบคุณ แต่มันคือการเปิดประตูสู่การรับรู้คุณค่าในทุกสิ่ง แม้สิ่งเล็กน้อยที่สุดรอบตัวเรา วันนี้เรามาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเยียวยาจิตใจและเติมเต็มพลังงานดีๆไปพร้อมกัน คุณอาจพบว่าความสุขที่คุณตามหาอยู่ใกล้แค่เอื้อม ใกล้จนคุณอาจจะมองข้ามไปตลอดชีวิต ลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าในทุกๆเช้าที่เราลืมตาขึ้นมา เราได้โอบกอดตัวเองด้วยความรู้สึกสำนึกรู้คุณ พลังงานแห่งความสุขและความสงบจะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราได้อย่างไร ความรู้สึกเหล่านี้เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์อ่อนๆที่สาดส่องเข้ามาในใจ ขับไล่ความมืดมิดและเติมเต็มความอบอุ่น มันคือพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆ สิ่งที่คู่ควรกับชีวิตของคุณเข้ามา บางคนอาจคิดว่าคำขอบคุณ100สิ่งจะหามาจากไหนมากมายขนาดนั้น แต่ที่จริงแล้วชีวิตของเราเต็มเปี่ยมไปด้วยของขวัญอันล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในความธรรมดาค่ะ เพียงแค่เราเปิดใจมองออกไปรอบๆตัวในห้องนอนของคุณ บนเตียงที่คุณนอนหลับ คุณจะพบว่ามีสิ่งเล็กๆน้อยๆมากมายที่สมควรได้รับคำขอบคุณจากใจจริง เรามาเริ่มต้นการเดินทางแห่งการขอบคุณนี้ไปพร้อมกันนะคะ หากสะดวกลองหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ให้ความสงบแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย และผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ปล่อยวางทุกความกังวล เมื่อพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตา แล้วลองสำรวจสิ่งรอบตัวด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังคงได้รับโอกาสอันล้ำค่า ได้ตื่นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง ขอบคุณลมหายใจอันบริสุทธิ์ที่ไหลเวียนนำพาชีวิตเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณเตียงนอนที่อบอุ่นและนุ่มนวลเป็นที่พักพิงให้กายและใจได้ผ่อนคลายอย่างแท้จริง ขอบคุณหมอนที่โอบอุ้มศีรษะนำพาฉันเข้าสู่ห้วงนิทราอันแสนสุข ขอบคุณผ้าห่มผืนโปรดที่มอบไออุ่น ความปลอดภัย ความสบายในยามหลับไหล ขอบคุณแสงแรกแห่งรุ่งอรุณที่สาดส่องเข้ามา เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่สดใส ขอบคุณนกร้องยามเช้าที่ขับกล่อมเป็นบทเพลงแห่งชีวิตที่แสนไพเราะ ขอบคุณน้ำหนึ่งแก้วที่อยู่ข้างกาย พร้อมที่จะดับกระหายและเติมเต็มความสดชื่นแรกของวัน ขอบคุณร่างกายอันมหัศจรรย์ที่ยังคงทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกส่วน ขอบคุณดวงตาที่ทำให้ฉันได้ชื่นชมความงดงามของโลกใบนี้ ขอบคุณหูที่เปิดรับฟังเสียงแห่งความรักและบทเพลงอันไพเราะ ขอบคุณจมูกที่ได้สัมผัสกลิ่นหอมกรุ่นของชีวิตและธรรมชาติ ขอบคุณปากที่ทำให้ฉันได้สื่อสารแบ่งปันความรู้สึกและลิ้มรสอาหารอันโอชะ ขอบคุณมือที่อ่อนโยนพร้อมที่จะสร้างสรรค์สัมผัสและโอบกอด ขอบคุณเท้าที่แข็งแรงพร้อมที่จะก้าวเดินไปในทุกเส้นทาง ขอบคุณห้องนอนที่เป็นเสมือนพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัยและเป็นส่วนตัว ขอบคุณหลังคาที่โอบอุ้มป้องกันจากแสงแดดอันร้อนแรงและสายฝนที่โปรยปลาย ขอบคุณกำแพงที่มั่นคงเป็นเกราะป้องกันให้รู้สึกปลอดภัย ขอบคุณประตูที่เปิดออกรับโอกาสใหม่ๆในทุกเช้า ขอบคุณหน้าต่างที่เปิดรับสายลมแสงแดดและเรื่องราวจากภายนอก ขอบคุณเสื้อผ้าที่ปกคลุมร่างกายให้ความอบอุ่นและบ่งบอกความเป็นฉัน ขอบคุณรองเท้าคู่เก่งที่พร้อมจะพาฉันไปทุกที่อย่างมั่นคง ขอบคุณแปรงสีฟันที่ดูแลสุขภาพช่องปากให้ความสดชื่นในทุกวัน ขอบคุณยาสีฟันที่เติมเต็มความสะอาดและรอยยิ้มที่มั่นใจ ขอบคุณแก้วน้ำที่บรรจุน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต ขอบคุณห้องน้ำที่มอบความสะดวกสบายและความสดชื่นแก่ร่างกาย ขอบคุณสบู่ที่อ่อนโยนชำระล้างความเหนื่อยล้าออกไป ขอบคุณน้ำที่ไหลรินอย่างไม่ขาดสาย ให้ชีวิตได้ชำระล้างและเริ่มต้นวันใหม่ ขอบคุณกระจกที่สะท้อนภาพตัวตนให้ฉันได้มองเห็นและยอมรับในตัวเอง ขอบคุณหวีที่ช่วยจัดแต่งทรงผมให้ฉันดูดีและพร้อมเผชิญโลก ขอบคุณโต๊ะเครื่องแป้งที่เป็นพื้นที่สำหรับการดูแลตัวเอง ขอบคุณนาฬิกาที่คอยเตือนให้ฉันได้ใช้เวลาทุกนาทีอย่างมีคุณค่า ขอบคุณโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมโยงฉันเข้ากับโลกกว้างและคนที่รัก ขอบคุณอินเทอร์เน็ตที่เปิดประตูสู่ความรู้และแรงบันดาลใจอันไร้ขีดจำกัด ขอบคุณไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างและพลังงานแก่ชีวิตในยามค่ำคืน ขอบคุณปลั๊กไฟที่ช่วยเชื่อมต่อทุกสิ่งให้ทุกอย่างดำเนินไปได้ ขอบคุณน้ำดื่มอันบริสุทธิ์หล่อเลี้ยงทุกเซลล์ในร่างกาย ขอบคุณอาหารเช้าที่กำลังรอคอยเป็นพลังงานแห่งความสุขและเริ่มต้นวันใหม่ ขอบคุณน้ำอุ่นสำหรับการอาบน้ำที่ช่วยผ่อนคลายและปลุกความสดชื่น ขอบคุณผ้าเช็ดตัวที่โอบกอดร่างกายอย่างนุ่มนวลหลังอาบน้ำ ขอบคุณโลชั่นบำรุงผิวที่ดูแลผิวพรรณให้เนียนนุ่ม ขอบคุณร่มที่คอยปกป้องฉันจากแสงแดดและฝนไม่ให้ต้องกังวล ขอบคุณกุญแจบ้านที่มอบความอบอุ่นและปลอดภัยให้แก่ฉัน ขอบคุณกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินอยู่ข้างในเป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนคุณค่า ขอบคุณเอกสารสำคัญต่างๆที่ช่วยจัดระเบียบชีวิต ขอบคุณสมุดจดบันทึกที่เก็บความคิดความฝันและประสบการณ์ ขอบคุณปากกาที่ช่วยถ่ายทอดเรื่องราวจากใจสู่กระดาษ ขอบคุณดินสอที่ทำให้ฉันได้วาดฝันและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขอบคุณหนังสือดีๆที่เป็นครูเป็นเพื่อนและเปิดโลกทัศน์ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ช่วยให้ฉันได้ทำงาน สร้างสรรค์และเรียนรู้ ขอบคุณเมาส์และคีย์บอร์ดที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการทำงาน ขอบคุณเก้าอี้ที่นั่งสบาย เป็นที่พักพิงให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย ขอบคุณโต๊ะทำงานที่จัดวางสิ่งของอย่างเป็นระเบียบ เป็นพื้นที่แห่งการลงมือทำ ขอบคุณไฟตั้งโต๊ะที่ส่องสว่างให้ฉันได้ทำงานและอ่านหนังสือในยามค่ำคืน ขอบคุณต้นไม้เล็กๆในห้องที่นำพาความสดชื่นและชีวิตชีวามาให้ฉัน ขอบคุณกรอบรูปที่บรรจุภาพแห่งความทรงจำดีๆที่ทำให้หัวใจอบอุ่น ขอบคุณของตกแต่งบ้านที่สวยงามที่สร้างบรรยากาศแห่งความสุข ขอบคุณพรมที่นุ่มเท้า มอบความรู้สึกสบายในทุกย่างก้าว ขอบคุณผ้าม่านที่พลิ้วไหว ปรับแสงให้พอเหมาะและสร้างความเป็นส่วนตัว ขอบคุณเครื่องปรับอากาศ พัดลมที่มอบความเย็นสบายในยามร้อน ขอบคุณเครื่องเสียงที่เปิดบทเพลงบรรเลงทำให้จิตใจสงบ ขอบคุณลำโพงที่ถ่ายทอดเสียงอันไพเราะสู่โสตประสาทของฉัน ขอบคุณหูฟังที่ช่วยให้ฉันได้ดื่มด่ำกับโลกส่วนตัวและเสียงเพลงไพเราะ ขอบคุณสายชาร์จแบตเตอรี่ที่คอยเติมพลังให้ชีวิตดำเนินต่อไป ขอบคุณถุงพลาสติกที่ช่วยอำนวยความสะดวกในบางครั้ง ขอบคุณขยะที่ทิ้งถูกที่ถูกทางเพื่อรักษาความสะอาดของโลก ขอบคุณถังขยะที่รองรับของเหลือใช้ ช่วยให้ทุกอย่างเป็นระเบียบ ขอบคุณไม้แขวนเสื้อที่จัดเก็บเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ขอบคุณตู้เสื้อผ้าที่จัดเก็บเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวอย่างเป็นระเบียบ ขอบคุณลิ้นชักที่เก็บของเล็กๆน้อยๆให้ความปลอดภัยเป็นระเบียบ ขอบคุณกระติกน้ำที่พกพาไปได้ทุกที่ทำให้ฉันไม่ขาดน้ำเลย ขอบคุณช้อนส้อมที่ทำให้ฉันได้เพลิดเพลินกับการรับประทานอาหาร ขอบคุณจานชามที่รองรับอาหารอันโอชะ ขอบคุณแก้วกาแฟหอมหอมที่ปลุกความสดใสในยามเช้า ขอบคุณขนมปังอบอุ่นที่มอบพลังงานให้วันใหม่ ขอบคุณผลไม้สดๆที่เติมวิตามินให้กับร่างกายของฉัน ขอบคุณวิตามินและอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงดูแลสุขภาพกายและใจ ขอบคุณยาที่ช่วยเยียวยาเมื่อร่างกายไม่สบาย ขอบคุณปลอกหมอนที่สะอาด หอมกรุ่นให้การพักผ่อนอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณผ้าปูที่นอนที่นุ่มสบาย โอบรับการนอนหลับอย่างอ่อนโยน ขอบคุณสัญญาณ Wi-Fi ที่เสถียรเชื่อมต่อฉันกับโลกภายนอก ขอบคุณรหัสผ่านที่เราจำได้ ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลอย่างง่ายดาย ขอบคุณ Power Bank ยามฉุกเฉินที่คอยเติมพลังงานให้ชีวิตไม่สะดุด ขอบคุณกระดาษทิชชู่ที่ช่วยซับน้ำตาและความรู้สึก ขอบคุณน้ำยาทำความสะอาดที่ช่วยให้สิ่งรอบตัวสดใสและสะอาด ขอบคุณไม้กวาดและที่ตักผงที่ช่วยดูแลบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ ขอบคุณเครื่องดูดฝุ่นที่ทุ่นแรงในการทำความสะอาดบ้าน ขอบคุณรอยยิ้มที่จริงใจที่เรามีให้แก่กันและกัน ขอบคุณคำพูดดีๆที่เราได้รับจากคนที่รัก เป็นกำลังใจให้ก้าวเดิน ขอบคุณบทเรียนจากเมื่อวานนี้ที่หล่อหลอมให้ฉันเติบโตและเข้มแข็งขึ้น ขอบคุณโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในวันนี้และวันต่อๆไป ขอบคุณลมหายใจทุกขณะที่ย้ำเตือนให้ฉันอยู่กับปัจจุบัน ขอบคุณความสงบภายในใจที่เป็นแหล่งพลังงานอันไม่มีสิ้นสุด ขอบคุณความสามารถในการปรับตัวที่ทำให้ฉันก้าวผ่านทุกความท้าทาย ขอบคุณความหวังที่เราจุดประกายขึ้นในทุกเช้าว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี ขอบคุณความรักที่ได้รับจากคนรอบข้างที่โอบกอดหัวใจให้เต็มเปี่ยม ขอบคุณความแข็งแกร่งที่เราค้นพบในตัวเองในยามที่ท้อแท้ ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ทำให้ฉันเติบโตและเรียนรู้ชีวิต ขอบคุณตัวฉันเองที่ยังคงยืนหยัดมุ่งมั่นและรักตัวเองในทุกวัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นในชีวิตที่ทำให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ ขอบคุณจากหัวใจ เป็นอย่างไรบ้างคะ รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในจิตใจบ้างไหม การขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไม่ใช่แค่การกล่าวขอบคุณ แต่มันคือการเชื่อมโยงกับคุณค่าและความหมายที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่งรอบตัวเรา และเมื่อเราเปิดใจรับรู้ คุณก็จะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ที่รอให้เราค้นพบ ยิ่งเราฝึกฝนขอบคุณมากเท่าไหร่ พลังงานแห่งความรัก ความสุข และความอุดมสมบูรณ์ในตัวเราก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นค่ะ มันคือการสร้างสนามพลังงานบวกที่เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างไม่น่าเชื่อ ขอเชิญชวนให้คุณลองนำการฝึกขอบคุณ100สิ่งนี้ไปลองทำดูทุกเช้า หรือทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าต้องการเติมเต็มพลังงานดีๆให้กับชีวิต แล้วคุณจะพบถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความรัก ความสุข ความสงบจากภายในค่ะ